เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzxgamer นะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม จี ที เอ San Online บนมือถือและ พี ซี นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Fantastic นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะจะเป็น อี พี ที่ ห้า นะครับผมที่เราจะมารีวิวกันนั่นเองนะครับสำหรับ อี พี ก่อนๆหน้านี้ท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ไปดูเนี่ยก็สามารถกลับไปดูได้นะครับผมก็ได้รีวิวไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับวันนี้เนี่ยมีข่าวดีมาบอกนั่นก็คือมีระบบใหม่อัปเดตเข้ามานะครับเป็นระบบงานนะครับสองงานเลยก็สำหรับงานแรกเนี่ยจะเป็นงานเลี้ยงวัวนะครับผมและอีกงานหนึ่งคืองานล่าสัตว์นั่นเองนะซึ่งบอกเลยว่าระบบน่าสนใจมากนะครับน่าสนใจยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์และก็กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะมารีวิวสำหรับงานแรกเลยแล้วกันก็คือเป็นงานเลี้ยงวัวนะครับผมคือสำหรับเจ้างานเลี้ยงวัวเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับอ่าหนึ่งก็คือเราเลี้ยงวัวเพื่อต้องการนมวัวสองก็คือเราเลี้ยงวัวเพื่อต้องการเนื้อก็ประมาณนี้ซึ่งถ้าหากว่าใครต้องการเป็นเนื้อเนี่ยเราสามารถมาซื้อมีดก่อนนะครับเพื่อทำการแบบตอนฆ่าวัวอะไรเงี้ยคือเราต้องใช้มีดไงเราก็มาซื้อที่พ่อค้าขายอุปกรณ์นะครับกดปุ่ม N นะครับแล้วก็นี่มีดล่าสัตว์นะครับแต่มันไม่ได้เอาไปล่าสัตว์นะมันเป็นมีดเอาไว้ฆ่าวัวนะครับราคาก็พันหนึ่งนะครับผมซื้อมาเลยนะครับก็สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่เพิ่งมาดูนะครับเซิร์ฟเนี่ยไม่มี จี พี เอส นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นจุดตลาดกลางนะครับ เออแล้วก็สามารถมาซื้ออุปกรณ์ทำงานได้นะเอาล่ะผมว่าเดี๋ยวเราไปเลี้ยงวัวกันเลยดีกว่าส่วนการล่ากวางเนี่ยเดี๋ยวหลังจากการเลี้ยงวัวเสร็จแล้วกันเนาะเราจะไปทีละระบบกันนั่นเองซึ่งการเลี้ยงวัวแน่นอนนะครับอย่างแรกเราต้องมีหญ้านะครับก็แน่นอนเราต้องไปเก็บหญ้าก่อนนะครับเพื่อเอ่อเอาไปเลี้ยงวัวนั่นเองเราจะไปทีละ step นะครับสำหรับการที่จะมาเก็บหญ้าก็คือมาเก็บตรงนี้นะครับบริเวณตรงเนี้ยนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปก็ได้นะครับอย่างที่บอกว่าเซิร์ฟไม่มี จี พี เอส นะครับผม มาเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับเอาล่ะทุกคนเรามาถึงกันแล้วนะครับผม โอเคก็ เดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ มาถึงสถานที่กันที่เรียบร้อยนะครับผมนี่เราก็เดินมาที่จุดนี้ครับแล้วก็ทำการกดปุ่ม N นะครับ อ่า โอเคมันบอกว่าต้นนี้เก็บไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นนะครับ โอเคเจอแล้วนะครับ อันที่เก็บได้นะเราก็ลองมากดปุ่ม N ดูนะครับบางต้นมันจะเก็บไม่ได้นะเพราะมันแบบมีคนเก็บไปแล้วอะไรอย่างงี้นะครับปึ๊บแล้วก็ได้นี่ครับต้นข้าวนะเอาไม่ใช่หญ้าเหรอ <laughs> มันคือข้าวนะครับผมโอเคแต่เมื่อเราเก็บแล้วเนี่ยรู้สึกมันจะมี delay ด้วยนะเดี๋ยวดูว่ามันกี่นาทีนะครับ ปึ๊บนี่ไงแบบเราเก็บไปต้นหนึ่งนี่คืออีกสามสิบนาทีถึงมันจะเกิดเลยนะก็ค่อนข้างจะนานนะครับอย่างที่บอกว่าเซิร์ฟเนี่ยมันเป็นแนว roleplay นะครับก็จะต้นข้าวที่เราเก็บเนี่ยห้าต้นนะครับมันจะไปแพ็คเป็นฟางนะครับได้หนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวผมขอกดปุ่ม Y ดูกระเป๋าของเราก่อนครับของตอบแทนอาชีพนะครับแล้วก็นี่ต้นข้าวผมเก็บมาได้ห้าแล้วนะครับแล้วก็ไปแพ็คได้เลยนะครับเราวิ่งมาทางนี้นะครับเขาเรียกว่าการแพ็คหรือเปล่าหรือเขาเรียกว่าอะไรอะ process เหรอ <laughs> อันนี้ไม่มั่นใจนะเดี๋ยวเรามาที่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดปุ่ม N นะครับเพื่อทำการแปรรูปนั่นเองตกลงไปโอเคทุกคนเมื่อกี้ผมไปสอบถามแอดมินมานะครับเขาบอกว่าเอ่อมันจะเป็นการสุ่มนะครับโอเคผมเข้าใจผิดนะครับคิดว่าแบบมาเก็บไอ้ต้นข้าวตรงนี้ห้าต้นมันจะได้เป็นฟางทั้งหมดเลยมันไม่ใช่นะครับมันจะมีแบบเป็นการสุ่มด้วยเนาะเอาล่ะทุกคนผมมาลอง process ใหม่อีกรอบนะครับมาแปรรูปใหม่กดปุ่ม N ฟึบนี่ไงเราได้ฟางมาเล่นปะเออรอบแรกเราได้ข้าวมานะครับข้าวไม่มั่นใจว่าเอาไปทำอะไรได้อีกนะขายหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจจริงๆแต่เราได้ฟางมาเนี่ยเราสามารถนำไปเลี้ยงวัวได้แล้วนะครับผมแนะนำให้ได้ฟางมาเยอะๆนะครับเพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยถ้าหากเลี้ยงจนมันโตเต็มวัยเนี่ยคือโตพร้อมแบบจะเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยคือมันต้องใช้ฟางห้าเลยนะครับอันนี้ที่ผมเก็บมาแค่ชิ้นเดียวเพราะว่าแนะนำให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับโอเคเมื่อเราได้ฟางมาแล้วนะครับเราก็ทำการ ไปที่จุดเลี้ยงวัวกันได้เลยนะครับก็สำหรับจุดเลี้ยงวัวเนี่ยหรือว่าจุดฟาร์มวัวนะครับมันก็จะอยู่บริเวณนี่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 ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยก็ได้นะครับหรือว่าจำเอาไว้นะครับจุดตรงนี้นะครับจะเป็นจุดฟาร์มวัวนะมาครับทุกคนนี่งานเลี้ยงวัว fantastic ครับเห็นปะ มีป้ายบอกด้วยนะครับโอเคเรามาจอดรถตรงนี้แล้วกันนะครับ ข้างๆป้ายวัว <laughs> นะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นปะจะมีวัวเต็มเลยนะครับเราก็ไปหาวัวที่ไม่มีเจ้าของนะครับเดี๋ยวจะเช็คให้ดูก่อนนะว่าในตัวผมตอนนี้เนี่ยมีฟางอยู่นะครับของตอบแทนจากอาชีพนี่ฟางผมมีถึงสิบเอ็ดชิ้นเลยนะครับก็คือเหลือๆเลยโอเคเราก็มากดปุ่ม N ที่วัวของเรานะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยงสักสองตัวนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นการเอาเนื้อแล้วกันนะและตัวที่สองจะเป็นการแบบเอ่อเอาน้ำนมนะครับโอเคนี่เรียบร้อยมันบอกว่าเจ้าของก็คือชื่อผมเป็นบ้านเนี่ยอินเทอร์ติโลเปสนะครับก็จะมีเวลาด้านล่างบอกอยู่ว่าจะถึงเวลาให้อาหารเนี่ยก็คือประมาณสองนาทีนะครับนี่เราก็รอไปอ่ะผมมาเลี้ยงตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับ อ๋อมันเลี้ยงไม่ได้เหรอมันบอกเลี้ยงได้แค่หนึ่งตัวเหรอโอเคแสดงว่าผมเข้าใจผิดนะครับ <laughs> คือเลี้ยงได้ทีละตัวโอเคเข้าใจละงั้นเอาเป็นว่าผมเลี้ยงตัวนี้เสร็จผมจะไปเลี้ยงตัวนี้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับอาจจะใช้เวลานานก็เหอะแต่อยากจะทำให้ท่านผู้ชมดูยังไงก็กดไลค์ผมด้วยละกันนะครับทำเพื่อท่านผู้ชมขนาดนี้ละเอาละหลังจากที่รอมาสองนาทีนะครับตอนนี้เหลือประมาณสี่วินะครับมาเดี๋ยวเราจะได้ให้อาหารวัวกันแล้วนะครับผมโอเคกดปุ่ม N ให้เลย ปึ๊บเรียบร้อยนะครับมันจะมีเวลาด้วยนะครับก็คือภายในสองนาทีถ้าหากไม่ให้อาหารเนี่ยวัวก็จะมันมันจะไม่เติบโตอะเอาง่ายๆคือมันจะแบบ cancel ไปเลยนะครับเนี่ยเราให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มันจะขึ้นค่าเติบโตมาเป็นยี่สิบแล้วนะครับยี่สิบทับหนึ่งร้อยก็ถ้าวิเคราะห์ดูก็คืออ่าครั้งละยี่สิบอ่ามันก็ต้องประมาณห้าครั้งนะครับก็คือรอเวลาสองนาทีซึ่งสองนาทีห้าครั้งมันก็ประมาณสิบนาทีป่ะต่อตัวหนึ่งอ่ะเราก็แบบเลี้ยงดูมันประมาณสิบนาทีนะครับถึงจะแบบโตเต็มวัยนะ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับอ่าค่าการเติบโตผมมันแปดสิบแล้วเนาะ ก็เดี๋ยว ทำการให้อาหารไปเลยฟึบอันนี้น่าจะเป็นการให้อาหารครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมโอเคนะครับ ฟึบเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม N นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะกดเป็นการฆ่าวัวนะครับแล้วก็กดฆ่าวัวไปนะครับอ๋อมันมีครบห้าครั้งนะครับต้องฆ่าครบห้าครั้งด้วยเนาะเดี๋ยวเราฆ่าไปเลยนะครับ มีคนมาช่วยฆ่าด้วยโอเครู้สึกว่า ผมน่าจะไม่ได้อาจจะได้คนอื่นไปมั้งครับหรือเปล่า อ๋อนี่มันบอกคุณได้ฆ่าวัวสำเร็จแล้วเดี๋ยวนะผมกดปุ่ม Y ดูนะครับว่าผมได้หรือเปล่านะครับ มันอยู่ในของตอบแทนอาชีพใช่ป่ะครับนี่ไงผมได้ซากศพวัวมานะครับผมได้มาสี่เลยนะแต่เดี๋ยวอีกรอบนึงเดี๋ยวผมจะเป็นการแบบลองเอานมวัวบ้างนะครับก็วิธีการนั้นเราเลี้ยงเสร็จเนี่ยเราก็มาเอาเนี่ยหยิบถังนมวัวนะครับกดปุ่ม N นะเนี่ยมันจะมีถังติดอยู่ที่หลังกันปะเออโอเคเดี๋ยวอันนี้ของแอดมินเขากำลัง เลี้ยงอยู่นะครับ <laughs> ให้แอดมินมาช่วยนะเออเพราะว่ามันค่อนข้างจะนานหน่อยเพราะว่าผมต้องการจะทำให้ท่านผู้ชมดูทั้งสองแบบเลยเนาะโอเคของแอดมินใกล้จะเต็มแล้วนะครับสำหรับค่าเติบโตเดี๋ยวรอบสุดท้ายผมลองให้อาหารแทนแอดมินก็ได้แล้วเพราะแอดมินบอกว่ามันให้กับคนของคนอื่นได้ใช่ไหมครับแบบช่วยกันทำอะไรเงี้ยก็ได้นะเนี่ยกดปุ่ม N แล้วผมจะให้ดูนะคือไปเราก็รีบกดปุ่ม N เลยแล้วก็นี่รีดนมวัวไปนะครับผมจะลองรีดดูนะสำหรับตัวนี้
เรียบร้อยมีคนมาเต็มเลย
<laughs> แบ่งแบ่งกันไป เดี๋ยวมาดูกันว่าศึกนี้นะครับผมจะได้นมวัวหรือเปล่าโอเคอ่ะพอละนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าผมได้หรือเปล่านะ ไปดูที่กระเป๋าแล้วก็ของตอบแทนจากอาชีพนะครับเหมือนผมได้แค่ซากศพว่ะ <laughs> นมผมไม่ได้อ่ะ <laughs> น่าจะมีคนอื่นได้ไปแล้วมั้งครับจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่จะมาเลือกทำก็เลือกได้นะว่าเราจะเอาเป็นนมวัวหรือว่าเป็นเนื้อวัวอะไรอย่างนี้นะครับเป็นซากศพมันจะเป็นซากศพก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปลงเขาเรียกว่าอะไรโรงฆ่าครับแบบเป็นการเอาซากศพวัวไปแล่อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปก็สำหรับจุดนะครับเดี๋ยวเราเปิดแมปมาดูได้เลย แมปก็จะอยู่บริเวณอ่าอ่าจะเป็นตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยก็ได้นะครับมันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับโอเคทุกคนก็ตัดมานะครับมันจะอยู่ด้านหน้านี้นั่นเองนะเดี๋ยวเราจอดรถไปตรงนี้แล้วกันนะครับ ไปอันนี้จะเป็นโรงฆ่าสัตว์นะครับก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ <laughs> มันเป็นแบบจุดไปแล่ซากศพอะครับ เราได้ซากศพวัวมาแล้วก็มาที่จุดนี้นะครับและจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดแล่ซากศพกวางนะครับกวางเนี่ยก็ได้จากการล่าสัตว์นั่นเองนะแต่เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวขอทำตรงนี้ก่อนนะครับที่การแล่ซากศพวัวเนาะกดปุ่ม N นะครับ ก็นี่มันจะมีด้านบนซ้ายมือนะครับแล่ซากศพหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะได้รับอ่าสามอย่างนะครับมันจะสุ่มนะเนี่ยผมได้มาเป็นเนื้อวัวหนังวัวหัวใจวัวนะครับโอเคต่อเลยครับผมมีอยู่ประมาณสี่เนาะโอเคผมหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเปิดกระเป๋ามาดูว่าผมได้อะไรบ้างนะของตอบแทนจากอาชีพผมได้เป็นหนังวัวหัวใจวัวแล้วก็เป็นเนื้อวัวมานะครับอันนี้ก็เอาไปขายได้ที่ตลาดนะครับแล้วก็พอดีเลยเดี๋ยวเราจะไปซื้ออุปกรณ์ไว้ล่าสัตว์ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะล่าสัตว์ให้ดูด้วยนะตลาดจะอยู่ตรงนี้ไป เดี๋ยวเราตัดคลิปไปตอนที่ถึงกันเลยแล้วกันเนาะไปกันเลยนะครับสำหรับจุดขายพวกเนื้อวัวอะไรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับนี่พ่อค้ารับซื้อวัวนะครับกดปุ่ม N นะเราได้เนื้อวัวมานะครับเราก็ขายไปเลยสี่นะครับโอ้ได้มาหกร้อยนะครับ เราได้เยอะอยู่นะหนังวัวเราได้มาหรือเปล่าได้มาด้วยนะครับอีกสี่ นี่นะครับอีกสี่ร้อยหัวใจวัวก็หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะผมได้มาสี่ โอ้ก็คือได้เงินค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับการเลี้ยงวัวนะครับส่วนอุ้งมือวัวนี่ผมก็ไม่ได้มานะครับมันสุ่มไงอย่างที่บอกว่ามันสุ่มนะครับส่วนนมวัวมันก็ขายได้ชิ้นละร้อยนะครับก็ประมาณนี้โอเคต่อไปเดี๋ยวเราไป ล่าสัตว์กันนั่นเองนะอย่างที่บอกเอาละวิธีการล่าสัตว์เราก็ต้องมาซื้ออุปกรณ์นะครับซึ่งเราต้องซื้อพวกแคมป์นะครับราคาก็หมื่นหนึ่งนะเดี๋ยวซื้อมาเลยนะครับเรียบร้อยแล้วก็ซื้อพวกกับดักล่ากวางมาด้วยนะครับซื้อไป เดี๋ยวขออนุญาตซื้อเก็บไว้สักประมาณ กี่ชิ้นดี เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามันเก็บได้เท่าไหร่ กับดักล่ากวางเก็บได้สิบนะครับในตัวเรานะ ซื้อไม้ครบสิบอันเลยก็ได้ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมได้กับดักล่ากวางมาเต็มกระเป๋าเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปล่ากวางกัน ซึ่งจุดล่ากวางนะครับ เราเปิดในแมปนะ มันไม่มี จี พี เอส ก็จริง แต่จุดสังเกตเนี่ย มันจะมีเป็นสีฟ้าๆบนแมปนะครับ นี่เห็นปะด้านล่างซ้ายเนี่ย มันจะเป็นจุดนี้นะครับ คือถ้าหากเราอยู่ในบริเวณนี้เนี่ย เราสามารถล่ากวางได้เลยนะ โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราจะทำการขับรถไปที่จุดนั้น แล้วก็เดี๋ยวจะล่ากวางให้ท่านผู้ชมดูกันนั่นเองนะครับ อ่ะ มาครับผม รู้สึกว่าเราจะมาเข้าในจุด อ่า ล่ากวางกันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องขับเข้าไปอีกสักหน่อยหรือเปล่า โอเค ผมว่าจุดนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับ อืม ผมเข้ามาในวงสีฟ้าเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ทำการตั้งแคมป์ได้เลยนะครับ ผมจะตั้งแคมป์ไว้บริเวณนี้แหละนะครับ ทำการกดปุ่ม Y มา แล้วก็ไปที่กระเป๋าเก็บของของเรา อุปกรณ์ในการทำงานนะครับ นี่ครับ แคมป์นะครับ กดใช้ได้เลย ปึ๊บ โอเค เห็นปะ เราก็จะทำการตั้งแคมป์ของเรานะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมก็หาจุดตั้งดีๆนะครับ <laughs> มันอาจจะดูเอียงๆนิดนึงนะ ผมแบบมาตั้งในที่มันไม่ เอ่อ มันไม่ตรงอะนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ต่อไปก็คือเราทำการ เอ่อ ตั้งกับดักเลยนะครับ การตั้งกับดักนี่มีเทคนิคยังไงครับแอดมิน ตั้งใกล้ๆเหรอ ใกล้ๆ
กับดักเหรอ ก็ตั้งใกล้ๆเต็นท์ก็ได้ครับ
วิธีการตั้งก็คือเปิดกระเป๋าแล้วก็กดใช้เลยใช่ปะนี่ อุปกรณ์ในการทำงานกับดักล่ากวางกดใช้ โอเคครับ เรียบร้อยครับอันที่หนึ่ง ต่อไปตั้งใกล้ๆกันให้หมดเลยนะ อืม จะได้เก็บง่ายๆ เอ่อ ตอนแรกผมว่าจะตั้งให้ครบสิบอันนะครับ แต่มันขึ้นมาบอกว่าคุณทำการวางกับดักจำนวนสูงสุดแล้วก็มันน่าจะตั้งได้รอบละห้าชิ้นนะครับ แล้วก็คือต้องรอเก็บอันใดหนึ่งไปก่อนถึงจะตั้งได้ต่อนะ แต่แนะนำถ้าใครมีตังก็ซื้อมาให้หมดเลยก็ได้ ให้มันเต็มกระเป๋าเลย เพราะว่าเราจะได้เก็บทีเดียวแล้วได้ครบๆแบบเยอะๆในกระเป๋า แล้วก็ไปขายมันจะได้ราคาดีกว่า มันไม่ใช่ราคาดีกว่าสิ คือมันไม่ต้องเสียเวลาขับไปขับมาหลายรอบครับ
A few moments later.
เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เรารอห้านาทีนะครับ ก็จะมีกวางมาติดแล้วเห็นปะเนี่ยที่เป็นรูปกวางนอนอยู่เนี่ยแล้วก็กดปุ่ม N เลยนะครับ เพื่อทำการเก็บกวางของเราเนาะ คือมีกวางมาติดแล้วนะครับ แอดมินเก็บได้ปะ แอดมินลองกดเก็บดู
ไม่ได้
อ่า ก็มันจะเก็บได้เท่าที่เป็นเจ้าของเท่านั้นเนาะ ผมตั้งไว้ห้าอันนี่ติด โอ้ครบเลยเหรอ <laughs> มันมีโอกาสไม่ติดด้วยใช่ปะครับ
น่าจะติดติดอะติดอย่างเดียวครับ ไม่น่ามีไม่ติดหรอก
อ๋อมันบอกว่าเนี่ยครับได้ซากศพกวางนะครับ คำแนะนำมันคือบอกว่านำซากศพกวางไปแล่เนื้อได้ที่โรงงานฆ่าสัตว์นั่นเองนะครับ ก็คือจุดเมื่อกี้นั่นแหละที่เราเอาเนื้อวัว เอ้ย เราเอาแบบซากศพวัวไปครับ โอเค เราได้ซากศพกวางครบแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าใครจะเก็บเต็นท์ก็กดปุ่ม Y นะครับ ไปที่กระเป๋าเก็บของแล้วก็อุปกรณ์ในการทำงานนะครับ แคมป์นะครับ กดไปที่แคมป์แล้วก็กดใช้ครั้งหนึ่งนะ นี่แคมป์ อ่า เรามันก็จะหายไปครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาซากศพกวางนะครับ ไปทำการแล่นะ ไปชำแหละมันเลย ก็จุดก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ไป มาครับทุกคนถึงกันแล้วนะฮะ แล้วก็มาทำการแล่ศพกวางกันได้เลย ครับก็นี่เราจะได้ประมาณนี้นะครับ ดูจากด้านบนได้เนาะมันก็จะสุ่มเหมือนเดิมนะครับโอเคหมดแล้วนะครับผม ก็กดปุ่ม Y ไปดูนะว่าผมได้อะไรมาบ้าง อุปกรณ์เอ้ยของตอบแทนนะครับ นี่เราก็ได้เนื้อกวางหนังกวางหัวใจกวางมานะครับ จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับทุกคน ก็แน่นอนเราก็เอาไปขายได้ที่จุดตลาดเหมือนเดิมนะครับ โอเค ถึงเรียบร้อยนะครับ ก็วิ่งไปนะครับ จุดขายกวางมันก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ไอ้ทางซื้อวัวก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับ โอเค เรามากดปุ่ม N นะครับ แล้วก็ขายไปเลยห้าโอเค ได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะ ต่อไปเป็นหนังกวางนะครับ หนังกวางก็อีกห้าชิ้น โอเคครับ รวยเลย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อสองอาชีพที่เข้ามานะครับสองระบบเออเรียกว่าสองระบบแล้วกันนะครับ ถ้าหากผมเอ่อรีวิวระบบตรงไหนผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Fantastic นะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดด้านล่างใต้คลิปได้นะครับ ผมก็ทิ้งรายละเอียดไว้ครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณแอดมินด้วยนะครับที่พามาแนะนำแล้วก็รีวิวสำหรับระบบใหม่เนาะสำหรับ อี พี นี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วกันครับ โอเค ก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมและยังไงนะครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Fantastic กันเยอะๆนะครับ บอกเลยระบบน่าเล่นมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบแนว roleplay เนาะ